สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับพบกันวันนี้ เจ็ดโมงเช้า สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับก็มาแจ้งข่าวดีพี่น้องอสมครับ รับเงินพรุ่งนี้นะครับก็เป็นเงิน ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อสมรับเงินพรุ่งนี้ สิบแปด เมษายนครับโอนเข้าบัญชี ห้าร้อยบาทครับ สิบแปด เมษายนโอนพรุ่งนี้นะครับ ส่วนอสมท่านใดที่ไม่ได้ค้างจ่ายชกสอสมก็รับไปเต็มๆส่วนอสมท่านใดที่ค้างจ่าย ก็อย่าเพิ่งไปกดนะครับก็ สายๆหน่อย สัก ห้าโมงเช้าค่อยไปกด จึงจะดีนะครับ สิบแปด เมษายนเพราะว่า ให้ระบบหักเขามีการหักเงินชกสสมในส่วนที่ค้างก่อนนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นค้างหนึ่งเดือน ก็ค้างมาหลายเดือนนะครับ แต่ละเดือนจะมีคนค้างมาตลอดเลยปีหกสี่ ทุกเดือนแทบทุกเดือนมีคนค้าง เขาก็จะหักย้อนหลัง เฉพาะรายการที่ค้างนะครับส่วนใหญ่ค้างเดือนเดียวที่หักในวันพรุ่งนี้ สิบแปด เมษายนนะครับ ก็แจ้งให้ทราบครับ สิบแปด เมษายนพรุ่งนี้รับเงินครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ